เอ่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า อ่า ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ที่ให้มาออกสินค้าขายที่วงเวียนพหลโยธิน ยี่สิบสี่
ค่ะ
เพื่อเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้แก่สมาชิกในชุมชนและละแวกใกล้เคียงนั่นใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปได้เรื่อยๆครับ ก็ทุกวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
จะมีอาหารปรุงสุกขนมสลัดอะไรพวกนี้ครับ มาคอยบริการให้กับสมาชิกชุมชนและละแวกใกล้เคียงครับ
จะได้มีรายได้ใช่ไหมคะ
รายได้ครับ
ค่ะ แล้วจะเอาพัฒนา เอ่อ ปรับปรุงยังไงคะ
ก็ต่อไปนี้กำลังจะจัดให้เป็นนัดใหญ่อาทิตย์ละครั้ง
ค่ะ
จะมีเสื้อผ้าสำเร็จรูปของใช้ในครัวเรือน อาหารปรุงสดผลไม้ผัก หลายรูปแบบครับ อาทิตย์ละครั้ง
ใคร เอ่อ ถ้าใครสนใจยังไงคะ
ก็ติดต่อมาได้ครับ
ค่ะ
ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด
ค่ะ
ครับ ผมชื่อหนุ่ยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็โอเค ก็อย่างที่คุณหนุ่ยบอกนะคะ
ไหนครับ
อย่างที่คุณบอกว่าเออจะพัฒนาจะจะทำเป็นแบบตลาดใหม่อะ
ครับ
โอเคนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ